สบายดีทุกคนวันนี้ตุลาสีผามาเบิกวิธีเห็ดข้าวแคบแล้วก็ข้าวโคบของลือดอาะของเสเพาลือวิธีการเห็ดเพื่อเห็ดได้เดอาฮิตดของกอดซีเห็ดบุญเดียสิบเอ็ด 11. พื่อวีการเห็ดข้าน่มลือเนาะไปเบิกกันเลยทุกคนวิธีเห็ดข้าวแคบเนาะของคนลือ้อ

อันนี้เมนวิธีประส้มก่อนชีอาไปราดนะทุกคน,น,นข้าวแคบฟองลือข้าวฟองแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่มะนาง,า,งาดำางาข้าวอันนี้เลยทุกคนมาราดแล้วก็ให้น้ำมันเหี่ยวนิดหนึ่งมันสุากแล้วก็เอาไปตกัก มานี่เลยทุกคนเดี๋ยวเอาส่วนไปเบิงอันตัวที่มันแล้วแล้วเนาะเห็ดไล่นะทุกคนขว่าไล่คน่วมกันจะเห็ดบุญ มานนี้เลยเนาะทุกคนเนาะอันนี้เขาเอินว่าเขาแคบภาษาลือว่าเขาแคบแต่บ๊กัว่าซาเาล่าด้วยภาษาทิศอื่นเขาเอินเอะได้เนะาะทุกคนห่างจากเห็ดเขาแคบแล้วแล้ว,ลวเฮาก็มาเบิ่งวิธีเห็ดเข้าโคบเนาะอันนี้มันวิธีเห็ดเข้าโคบ เขาโคบหรือวิธีเล็บคนกาสีเอาเขาที่เขาหนึ่งแล้วกะัไปตำก้อนไปตำเซน้ำอ้อยเซน้ำตาลให้มันเนี่ยวเนอ้อปันปันปันแล้วกันปันเป็นก้อนและ้วกะ็เอามาให้ครูทีลอ้ลอให้ก<า>ันรอหลังจากรอแล้วก็จะเอามาดตากเด็ด โลอ,อก้ในนี่เนาะทุกคนฉันไม่คนนี้จริงๆแค่คิดแค่คือเขาิงๆในนี้หลังจากเข็ดเขาแคบเขาครบแล้วเดี๋ยวเราจะมีการกิน,กน,กน,กนขา้าวสัมคีกันเนาะเจ็ดผ่าเนาะได้ยกออกไปนอกได้ยกออกไปนอกซ้ำผ่าแล้วยังซีผ่าหลังจากที่เฮาได้ไปซวยเวียกพี่น้องแล้วล่ะก็เฮาก,กับเพื่อนเนาะทุกคน ทางพาเขาให้พี่น้องกินเมียนเล็บร้อยล้ะก็กลับมาเหือนสสำหรับคลิปนี้กาสีได้จบลงเพียงสำนีท้าผู้ได้มกักกะยาลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ให้เ,เดิไปแล้วบ๊ายบายเจอกัดคลิปหนะ้า